สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะมา ติดตาม มาเปิดกล้องแล้วลูก มีสมาชิกใหม่จะมาเปิดกล้องด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับทุกคน ก็มีสมาชิกใหม่มาด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับผม น้องติดตามนะผม ก็ใส่ ไอ้นี่คล้องคอไว้นะผม ไม่งั้นดื้อเดี๋ยววิ่งนะผม ก็ตามสัญญานะ สัญญาบอกกับเขาเดี๋ยวจะมาหาปลาย่างนะ วันนี้ก็เลยได้มาหมายปลานิลนะครับผม หมายปลานิลคลอง3นะ เดี๋ยวเราจะมาหาปลาไปให้น้องติดตาม ย่างกินนะ จะเป็นปลานิลนะครับผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะมาดูนะ วันนี้เราจะมีปลาให้สมาชิกใหม่เราได้ย่างหรือเปล่านะผม โอเคครับ ก็ฝากสมาชิกใหม่ด้วยนะผม น้องติดตามนะผม ส่วนสมาชิกเก่าน้องอ้นก็ไปโรงเรียนแล้วนะผม ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลานะครับผม ก็ต้องตามแก้งานออนไลน์อย่างว่าครับไม่มีเวลาเนาะเราก็ปล่อยเขาฟรีสไตล์ แต่ช่วงนี้มีเวลาแล้ว เราก็ให้เขาแก้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามากันสองคน มากันลูกสาวคนเล็กนะ น้องติดตาม ก็ดื้ออยู่ครับผม นี่ครับ ก็ยังไงอยาก ขอฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผม ให้ เราทั้งสองนะผม วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับผม เราจะได้ปลาหมานหรือเปล่านะผม โอเคครับ ไป ไปครับ โอ้โหติดตามได้แล้วลูก ได้มาหนึ่งแต้มแล้วครับผม โอ้โห โคตรตะเพียนเลยทุกคนดูดิ5 นิ้วอ่ะ โคตรใหญ่เลยเป็นไงลูกดีใจไหมดีใจไหมได้แล้วนะได้แล้วนะโอ้โหสวยสวยสวยดูดูดูแต้มแรกมาแล้วมัน นะครับโอ้โหใสสวยๆ โอเคครับ นี่ครับทุกคนฉลองกระชังใหม่เลยนะนี่ โอ้โห50 บาทนะ <laughs> ได้กระชัง ได้แล้วกระชังใหม่ด้วย นี่ กระชังใหม่ใหญ่ๆสวยๆเลยครับ50 บาทนะค่ากระชังได้ไปเดิมแล้วตัวแรกของกระชังนะผมโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ปลานิลให้เจ้าติดตามย่างหรือเปล่านะผม เล่นปลาเล่นจริงๆด้วย ครับครับปลาเล่นแล้วปลาเล่นแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอให้ปลามันกินอันนี้ก่อน เดี๋ยวพ่อย่างให้กิน เดี๋ยวได้ปลานิลก่อนก้างมันไม่เยอะ ปลาตะเพียนก้างมันเยอะลูก ตอดอยู่ตอดอยู่นะตอดอยู่นะ รอให้มันดึงก่อนรอบนี้ ไปวัดเลย นายหายเงียบไปแล้วจะอยู่ไหมเนี่ย ไหนไปหาสิ รอแป๊บนึงมันยังไม่กินเลย ยังไม่ดึงเลยอ่ะ รอให้มันดึงก่อน แต่ถ้าได้ไปย่างให้รีบย่างให้กินเลยนะ แป๊บนึง ยังไม่ได้ ไม่อยู่นะผม ก็ลองจับอาการดูอีกทีนึง ก็ดึงไปทีสองทีนะผมแต่ไม่อยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมาลุ้นกันต่อว่าวันนี้เราจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะผมเราจะล่าไอ้นางฟ้าโบโบให้เจ้าเหมียวกินได้หรือเปล่านะผมโอเคมาลุ้นกันต่อครับผมไปไป ดูก่อนดูก่อน ดูก่อนดูก่อน
จังหวัดของท่านเดินจากตรงนี้ ครับกระติกน้ำใบใหญ่ชั้นวางรองเท้าชั้นคว่ำถ้วยคว่ำจานชั้นวางของโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะรีดผ้าโต๊ะใส่ของนะครับจะ
ครับผมก็ยังเป็นเจอปลา ไอ ตะเพียนอยู่นะผมไซส์ใหญ่ๆโบ้ๆเลยครับผมนี่ครับผมเกือบครึ่งโล 3-4 ขีดได้ไหมนะผมดูดิครับ โอเค แต้มที่2มาแล้วนะผมก็ยังไม่เจอปลานิลให้เจ้าเหมียวเรานะผมให้เจ้าติดตามนะ เจอแต่นี่นะไซส์ใหญ่ๆโอเคเรามาลุ้นกันครับผมว่าเราจะเจอหรือเปล่านะผม โอเคครับ ไม่อยู่อีกแล้วครับทุกคน กินอย่างแรงเลยนะเมื่อกี้ตีเสร็จคันกระดกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กินอยู่สักพักนึงแล้วนะคิดว่ารอบนี้กินแรงแล้วนะดึงแรงแล้วนะไม่อยู่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับเดี๋ยวเราต้องมาหาวิธีแก้อีกทีครับผม ต้องศึกษาอีกเยอะครับผมปลานิล ก็ไม่เป็นไร ยังไงมันเหมือนกับว่าเราฝึกวิชาไปในตัวของอะไรที่แบบได้มาง่ายๆแล้วเราจะไม่มีความพยายาม เหมือนกับการใช้ชีวิตเหมือนกันทุกคนชีวิตเราจะประสบผลสำเร็จมันต้องเจอปัญหามันต้องค้นหาจุดหมายต้องค้นหาผลสำเร็จให้ได้ก็ถือว่าเป็นการแบบท้าทายนะผมมาตกปลาเราก็จะได้คิดว่าจะต้องทำยังไงปรับยังไงมันผิดส่วนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องชนะเองแหละครับทุกคนไปสู้สู้สู้ไปพร้อมกันครับผม รอบนี้ปลาเล็กนะทุกคน ตะเพียนเล็กโอเคตามลุ้นกันต่อว่าเราจะเจอนางฟ้าหรือเปล่านะครับวันนี้ เราจะมีนางฟ้าให้เจ้าเหมียวกินหรือเปล่านะผมโอเคลุยลุยลุย มันไม่เงียบเท่าไหร่นะผม โอเค
กล้องไหม กล้องยังอยู่
เดี๋ยวมันหลุดมาแล้วมาแล้วตะเพียน
ใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้
โอเคครับ ก็มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผมมีคนจะช่วยวัดนะแต่ว่ามันไม่ทันนะครับผมเพราะว่าวันนี้ปลากินห่างๆมากนะผม ก็ไอ้นินไม่เจอนะผมเดี๋ยวสักพักก็คงคิดว่าจะกลับแล้วนะเพราะว่าลูกสาวโทรมาตามคิดถึงน้องเหมียวแล้วนะ ก็ว่าพาไปนานแล้วก็โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามานั่งอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามีผลงานเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะตามไปกันที่บ้านเลยนะผมเดี๋ยวเราจะไปย่างปลาให้ไอ้เหมียวกินนะผมโอเคครับ โอเคครับพี่ๆนะก็ลูกสาวคิดถึงน้องสาวแล้วนะผมก็คิดถึงเจ้าเหมียวนะผมวันนี้เราก็ถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จนะครับผมเราจะมาล่าปลานิลนะครับผมแต่ว่าไม่ได้นะก็ได้เป็นตะเพียนเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับผม นี่ครับผลงานวันนี้ ก็ได้เป็นตะเพียนโบโบ้2ตัวนะผมแล้วก็ตัวเล็ก2ตัวนะผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตามชมกันที่บ้านต่อนะผมเดี๋ยวเราจะไป ย่างปลาตะเพียนให้เจ้าเหมียวกินนะผมก็ก้างเยอะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเลือกแล้วก็เอาเนื้อส่วนเนื้อให้เขากินนะผมเพราะว่าสัญญากับเขาแล้วนะผมว่าจะพามาหาปลานิลย่างกินนะผมแต่วันนี้ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรผม ก็ส่วนที่รอ ส่วนวันนี้เขารอซื้อจนหลับแล้วนะผมนี่ ครับ ฮ่าเจ้าเหมียวนอนรอนะผม ตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลยครับผม ตอนแรกก็หวังว่าจะได้กินปลานิลแต่ว่าไม่สำเร็จก็ได้กินปลาตะเพียนก็ไม่เป็นไรนะโอเคเดี๋ยวเราไปตามดูกันที่บ้านต่อเลยครับผมไป โอเคครับ นี่ ตัวเล็กให้นี่ครับตัวติดตามนะวันนี้หาปลานิลไม่ได้นะได้แต่ปลาตะเพียนกันนี่ของ นี่ของพ่อ
ไอ้ก็อยากกินคนเดียวนะ
ตัวใหญ่เปล่า นี่นะ รางวัล
นี่ติดตาม ขายมันขายแม่
ร้อนไหม
เดี๋ยวใจเย็นลูกเดี๋ยวโดนก้างเดี๋ยวมีก้างใจเย็น
ขายมันขาย อุ้ยดินหิว
ชอบเลยนะอาทิตย์ที่สอง เอ้ยอาทิตย์เดียว ได้กินปลาแล้ว นี่แหละคนที่เขามาปล่อย สงสัยเขาจะรู้ว่าเราหาปลาเก่งเขาเลยเอามาให้ แต่วันนี้ผิดพลาดนะไม่ได้ปลานิลให้
เดี๋ยวพ่อให้ลูกเดี๋ยวพ่อให้ใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวมันจะกัดเธอใหม่ป่ะ
ไม่กัดหรอกเดี๋ยวหนูปล่อย
ปล่อย
นะลูกลูกลูกนะเดี๋ยวนะ
โยนที่เหลือนั่น
เต็มเลยค่ะเต็มบ้านเลย
สองสามตัวนี้ <laughs> มีแต่ตัวรอกิน
รอก่อนลูกอย่าเพิ่งไปกินอาหารหนูนะ เดี๋ยวจะ พอ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเข้าใจไหม อยู่นิ่งๆแหละอยู่นิ่งๆเดี๋ยวให้กินแหละวันนี้ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งอยู่นิ่งๆอย่าเพิ่งไปแย่งอย่า เดี๋ยวมีก้างนะคะ
ต้องดูดีๆเลยเนี่ยให้มัน ก้างเล็กๆเยอะเลย แต่ก็ทำไงได้เพราะว่ามันไม่ได้ปลานิลนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะแก้มือใหม่ ไอ้อ้นไม่ไปใช่ไหม อ้นเกเร
ไม่เสียนะพ่อ
อยู่เงียบๆนะคะอยู่เงียบ
ไม่เสียนะพ่อ
ไม่เสียเนี่ยอุ่นไฟเด็ก
อ๋ออุ่นได้เหรอ
โอ้ยอิจฉาแมวเด้
เอามาเดี๋ยวแกะให้กิน
โอ้ย
อ่ะ
ได้แมวมาเมียเป็นหมาหัวเน่าเลย
ก็ไม่ไปอ่ะมีติดตามไปด้วยคนเดียวอ่ะ
เออนั่น
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพา ไอติดตามไปนั่งกินที่
เครียดแล้วนอนนอกบ้านแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปย่างกินที่
คนกินด้วย
<laughs> เอาเป็นไงอร่อยไหมปลาสด
อร่อย บอกให้ด้วย มา
ชอบเลยมัน
อันนี้
อันนี้เขาไปปิ้งเหรอพ่อไม่ได้
ธรรมชาตินะ
นี่เร็วเร็วนี่อยู่นี่ปาก
ไม่ทอด
น้ำมัน
ขอด้วย
กินอาหารสดอาทิตย์ละครั้งอ่ะดูดิ ดูดิ
เพราะว่าอันที่กลางหนูเลยนะ
โอเค
แล้วก็ตายอ่ะ
อันนี้ก็อยากเอามา
อ่ะเร็วๆพ่อมามันหิวแล้วแป๊บเดียวนะ อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆเลยนะเราเนี่ย
ก็กินแหละ
รอก่อนรอก่อน
ตัวน้อยกินเปล่า ป้าเราเริ่มโตแล้วพอ
อยู่นี่ค่ะอยู่ข้างล่างค่ะอยู่ข้างล่าง
อืม
รอก่อนนะคะรอก่อนอ่ะที่นี่อ่ะ รอก่อนนะคะรอก่อนรอปลาก่อน กินค่ะกินก่อน อย่าดิ้น ไป เอากินสิเอากินโอ้ยมองอยู่นั่นแหละ อย่าเพิ่งไป ขอวางให้มันมั่ง กินดูนี่ดูในมือแม่นี่เอา
เป็นไงเมื่อกลางวันคิดถึงติดตามเหรอโทรไปตามพ่อ <laughs> แป๊บเดียวนะจะล่าปลานิลสักหน่อยก็ไม่ได้
คิดถึง
<laughs> แม่ไหม คิดถึง ติดตาม
ไม่มีเพื่อนดิ
โอเค ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะผม ก็ไอ้เจ้าติดตามก็กิน
นี่กินหมดเลยเกลี้ยงเลยค่ะ
หมดเกลี้ยงแล้ว โอเคก็เหลือแค่ตัวใหญ่ของเรานะ
สองคน
โอเค เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะพาไปไหนก็ตามชมกันนะผมแต่มีแผนว่าจะไปล่าปลานิลนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ประสบผลสำเร็จนะยังไม่ได้ปลานิลนะผม
แต่ว่าลูกใครก็มัน อุ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น เอาเลย
ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะผมโอเคครับ EP หน้าเราเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย
แล้วว่า